Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Journey นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันกันค่ะ ความรักของชาวธาตุดินในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร Queen of Pentacles นะคะ The Star Ten of Swords ค่ะ ความรักของชาวธาตุดินนะ แอนรู้สึกว่าในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณคิดไว้ หรือว่าสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ หรือแม้กระทั่งเป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะสมหวัง หรือไม่คาดคิดว่าสถานการณ์เนี่ยจะเป็นไปตามที่ที่คุณคิด หรือว่าสิ่งที่ในเรื่องของความรักเนี่ย คุณไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริง ซึ่งมันจะเกิดขึ้นจริงๆในเดือนนี้นะคะ มีใครสักคนเนี่ยที่เห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆนะคะ แล้วก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสำคัญกับเขามากๆในเดือนนี้ เป็นเดือนที่ชาวธาตุดินมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดสูงนะคะ แล้วก็คนรักหรือว่าคนที่อยู่ในใจของคุณเนี่ย เขาก็จะรู้สึก รู้สึกว่าคุณโดดเด่นมากๆ และแอนรู้สึกว่าไพ่ Ten of Swords นะคะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ หรือเป็นไพ่ของการ เป็นไพ่ของการเยียวยา อืม เป็นไพ่ของการเยียวยาบาดแผลเก่าๆ เป็นไพ่ของการเยียวยาอดีตนะคะ หรือความไม่เข้าใจนะคะ ความขัดแย้ง สถานการณ์ต่างๆของชาวธาตุดินในเดือนนี้นะคะ จะจบลงด้วยไพ่ The Star แอนรู้สึกว่าชาวธาตุดินเนี่ยคุณจะถูกเยียวยาทุกอย่างนะคะ ในเรื่องของความรัก แล้วก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีโอกาสที่ชาวธาตุดินจะสมหวัง หรือว่าความรักที่ชาวธาตุดินนะคะ รอคอยมานานแล้วเนี่ย จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างคุ้มค่า หรือว่าชาวธาตุดินคุณจะ คุณจะโดดเด่นมากๆในสายตาคนรักของคุณนะคะ แล้วก็คุณจะรู้สึกพิเศษอะ เป็นเดือนพิเศษสำหรับคุณนะคะ เป็นเดือนที่เขาจะให้โฟกัสคุณมากๆ แล้วก็คุณก็จะมีเสน่ห์มากๆด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวขอดูนะคะ ความรักของชาวธาตุดินเป็นไพ่ Judgment นะคะ Ten of Wands ค่ะ แล้วก็ The Emperor นะคะไพ่ Judgment นะคะ บ่งบอกว่าสิ่งที่ชาวธาตุดินเนี่ยแบกรับมานานนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นดั่งใจในเดือนนี้นะคะ จะไม่เป็นแบบนั้นแล้ว ชาวธาตุดินคุณจะได้รับความชัดเจน ถ้าไม่ได้ชัดเจนในเรื่องของสถานะเลยนะคะ คุณก็จะได้รับความชัดเจนในเรื่องของการ action นะคะ การแสดงความรู้สึกหรือว่าการแสดงออกที่เพิ่มมากขึ้น แอนรู้สึกว่าคนที่เขานิ่งๆกับคุณนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ แต่ว่ามีความนิ่งหรือ มีการ action กับคุณน้อยในเดือนนี้คุณจะได้รับคำตอบหรือคุณจะได้รับรู้ความรู้สึกของเขานะคะที่ที่มีกับคุณนะคะในเดือนนี้นะ และแอนรู้สึกว่าความรักของชาวธาตุดินเนี่ยจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น สถานการณ์ของความรักที่ไม่เป็นดั่งใจนะคะแอนรู้สึกว่าเป็นเป็นเดือนที่ทุกอย่างเนี่ยมันจะเบาลงทุกอย่างจะเบาลงนะคะแล้วก็เอ่อคุณจะได้รับคำตอบและแอนรู้สึกว่าไพ่ The Emperor คือ คือเป็นไพ่ของความมั่นคงอ่ะเป็นความมั่นคงระยะยาวนะคะแต่ว่าเอ่ออาจจะเกิดจากคนที่ดูจะ action กับคุณน้อยในเดือนนี้ก็จะ action กับคุณมากขึ้นนะคะ ไพ่ Death นะคะ King of Swords นะคะ Three of Wands ค่ะ ใต้สำรับนะคะเป็น Six of Swords หกดาบนะคะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนของการเริ่มต้นเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านนะคะของชาวธาตุดินจริงๆนะเพราะแอนรู้สึกว่ามันจะเป็นการจบนะคะเรื่องราวเก่าๆสถานการณ์เดิมๆนะคะที่เคยเกิดขึ้นที่ไม่เป็นดั่งใจนะคะความสัมพันธ์ที่ ไม่ไปไหนมาไหนเนี่ยจะถูกเยียวยาแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ คุณจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยนะคะคนที่คุณรอหรือว่า คนที่คุณมี plan อยากจะเจอเขานะคะหรือมี plan ร่วมกันในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะได้เจอมีเรื่องของการเดินทางนะคะเกิดขึ้น ความรักของชาวธาตุดินจะมีความมั่นคงและจริงจังมากขึ้น ในสถานการณ์ที่คุณคาดเดายากนะคะหรือว่าในสถานการณ์ที่ คุณไม่เข้าใจรูปแบบของความสัมพันธ์หรือกับคนที่เขานิ่งๆนะคะ ในเดือนนี้ความสัมพันธ์จะมีความจริงจังชัดเจนแล้วก็ได้รับข่าวดีบางอย่างแอนมองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะเช่นคุณจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยนะคะเป็นเรื่องที่คุณรอมานานแล้วแหละคุณรอมานานแล้วนะคะให้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ความสัมพันธ์เนี้ยจะ ชัดเจนสักทีนะคะจะได้รับคำตอบ จะได้รับรู้ความรู้สึกหรือจะไปในทิศทางไหนสักทางเนี่ยในเดือนนี้ชาวธาตุดินจะเคลียร์มากๆนะคะ และแอนรู้สึกว่ามีไพ่ของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่คุณรอคอยนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีถ้า มีการออกเดทนะคะมีการนัดเดทชาวธาตุดินก็มีโอกาสที่จะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะนะคะหรือได้มีช่วงเวลาที่ ที่คุณรอคอยที่จะได้ใช้ร่วมกันและแอนมองว่าเอ่อเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่เลยนะของชาวธาตุดินในเดือนนี้ค่ะเพราะว่ามันมีไพ่สิบดาบนะไพ่เดทคือแอนรู้สึกว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันกำลังจะจบลงหรือจะจบลงในเดือนนี้นะคะแล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มีความจริงจังมากขึ้น คนที่นิ่งๆกับคุณเนี่ยแอนรู้สึกว่าเขาก็จะยังมีบุคลิกที่นิ่งอยู่ด้วยความที่อาจจะเป็นตัวตนบางอย่างของเขานะคะ แต่ในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีความชัดเจนแล้วก็มีความจริงจังมากขึ้น อืม ชาวธาตุดินคุณจะได้เห็น action อะไรบางอย่างจากเขานะคะ ที่จะเป็นข่าวดี หรือมีโอกาสที่จะได้ออกเดท มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ ได้เจอคนที่คุณรอคอยนะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มนะคะ ความรักของชาวธาตุดินนะคะ ความรักของชาวธาตุดิน ไพ่นะคะบอกว่าความรักของชาวธาตุดินในเดือนนี้แอนเห็นไพ่สิบดาบแล้วแหละแอนก็รู้สึกว่า จะเป็นการจบนะคะ สถานการณ์เก่าๆ ที่ ไม่เป็นดั่งใจนะคะ หรือ เอ่อ บาดแผลเก่าๆนะคะ หรือความรู้สึกเก่าๆเนี่ย มันจะจบลงนะคะ ใน ในเดือนนี้นะ คุณจะถูกดูแลนะคะ ถูกโปรเทค ถูกดูแล แล้วก็ เป็นคนที่สำคัญมากๆสำหรับใครสักคนที่เขาอะรักคุณมากๆ ด้วยความรู้สึกของเขาจริงๆนะคะ ก็คือ แอนว่าคุณจะถูกเยียวยาในเรื่องของ อืม ความรู้สึกอะค่ะ ที่ทำให้คุณ คุณอาจจะเคยไม่สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่า เอ่อ เคยผ่านเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ไม่ ไม่ได้ประสบความสำเร็จ ในเดือนนี้ชาวธาตุดินคุณจะถูกดูแลนะคะ แล้วก็ แอนรู้สึกว่ามีใครสักคนที่เขาพร้อมมากๆนะคะ ที่จะ เริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือว่าพร้อมที่จะเข้ามาดูแลคุณนะคะ ในทุกๆเรื่องนะ เดือนนี้ชาวธาตุดินคุณจะได้รับข่าวดีของ ของการรอคอย ซึ่งแอนรู้สึกว่ามันคุ้มค่าแบบคุ้มค่ามากๆนะคะ บาดแผลเก่าๆ หรือว่าความรู้สึกเก่าๆ ที่ยังค้างคาใจเนี่ย จะได้รับการเยียวยานะคะ มีใครสักคนน่ะที่พร้อมมากๆนะคะ ที่จะเข้ามาแบบ มาหาชาวธาตุดินในเดือนนี้ ถ้าคุณคือคนโสดก็คือเขาพร้อม คือคนคนนี้พร้อมที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ แอนว่าถ้ามีใครสักคนที่แบบมีคนในใจอยู่แล้วเนี่ย คนนี้ก็พร้อมที่จะเข้ามาดูแลคุณมากๆนะ แต่ชาวธาตุดินจะต้องเปิดใจ เปิดใจมากๆนะคะ ในเดือนนี้นะ ขอดูนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ความรักของชาวธาตุดิน เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนของการก้าวข้ามของชาวธาตุดิน เป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลง แอนมองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีความสำคัญนะคะ กับชาวธาตุดินมากๆ เพราะเป็นเดือนของการแบบ เป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงค่ะ เป็นเดือนของการที่คุณเนี่ยกำลังจะเดินออกมาจาก อะไรบางอย่างนะคะ สถานการณ์บางอย่าง ความคลุมเครือบางอย่างนะคะ หรือสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ชาวธาตุดินคุณกำลังจะเดินไปสู่สิ่งใหม่นะคะ อืม เหมือนเป็นการเดินเข้าไปสู่สิ่งใหม่ ความรักครั้งใหม่หรือ อ่า ความรักที่มีความลึกซึ้งมากขึ้น มีความโรแมนติกมากขึ้นนะคะ เป็นความรักที่มีความเข้าใจมากขึ้น แอนรู้สึกว่าเป็นเดือนของการเปลี่ยนผ่านนะคะ ของชาวธาตุดิน แล้วก็เป็นเดือนที่มีความสำคัญกับชาวธาตุดินนะคะ ในเรื่องของความรัก ซึ่งจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะ ในเรื่องของความรักก็คือรู้สึกว่าสิ่งที่ชาวธาตุดินรอคอยเนี่ยมันจะคุ้มค่านะคะ คุณจะแฮปปี้ คุณจะมีความสุข แล้วก็มีโอกาสที่จะได้มีช่วงเวลาสำคัญ กับคนของใจนะคะ กับคนที่คุณรอนะ แอนว่าเป็นเดือนที่ชาวธาตุดินคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของความรัก แล้วก็คุณจะได้เดินออกจากสถานการณ์ที่ที่ก่อนหน้านี้คุณจะได้เดินออกไปข้างหน้าแล้วนะคะ คือชาวธาตุดินเนี่ยเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงของคุณ และเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วดีมากๆนะคะ คุณจะมีความสุขแฮปปี้ แล้วก็แอนว่าเป็นความรักที่จะโรแมนติกมากขึ้น หรือว่าคุณจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น คุณจะได้มีช่วงเวลาที่คุณรอคอยนะคะ หรือว่าช่วงเวลาที่แบบดีๆร่วมกันกับคนที่คุณรอ มีเรื่องของการเดินทางนะคะ มีเรื่องของการรอคอย แล้วก็การได้รับข่าวดีที่รอคอย เป็นเดือนที่ชาวธาตุดินจะมีความสุขนะคะ แล้วก็สมหวังนะคะ ในเรื่องของความรักนะ โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของชาวธาตุดินนะคะ พฤษภมังกรกันในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ